Asian, Thai, Filipino.
นี่นะคะ พวกลินเดินอยู่ที่Llandudno นะคะ ตอนเช้า อากาศเย็นๆ ไม่ถึงหนาวมาก ใส่กางเกงขาสั้นและเสื้อ jumper นะคะ ก็โอเค
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าของ Llandudno นะคะ แล้วก็เป็นวันสุดท้ายนะคะของการแคมปิ้งของพวกเรานะคะ พวกเราก็จะ check out ตรงแคมปิ้งแล้วก็กลับบ้านวันนี้นะคะ ก่อนจะกลับบ้านนะคะ ก็พากันมาทานอาหารเช้าที่ Llandudno นะคะ Llandudno ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะที่มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยเออนะคะ พวกเราแคมปิ้งอยู่ที่หนึ่งแต่ขับรถมาที่นี่ที่ Llandudno นะคะ อีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยไม่ไกลกันมากนะคะกะว่าจะมาทานอาหารเช้า Full English Breakfast ค่ะทุกคน สรุปปิดนะคะ ปิดอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่เป็นความพลาดของพวกเรานะคะ พวกเราไม่เช็คออนไลน์ก่อนที่จะมานะคะ ด้วยความอยากทานคิดว่ามันเปิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออนะคะ ก็มากันเลยสรุปไม่เปิดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ พวกเราก็ไปฝากท้องที่แมคโดนัลด์เหมือนเช่นเคยนะคะ ง่ายๆ สะดวกดีอร่อยด้วยอะไรเงี้ย ถูกใจคุณพ่อถูกใจคุณแม่ ถูกใจลูกชายด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศช่วงเช้าที่ Llandudno นะคะ หาดนี้จะใหญ่แล้วก็กว้างเดินแบบไกลสุดลูกหูลูกตาเหมือนกันนะคะ หาดนี้จะเป็นหาดโขดหินนะคะ จะเป็นหินอะไรเงี้ย หินที่นี่เขาสวยมากค่ะทุกคน ช่วงเช้าๆบรรยากาศดีมากเลยนะคะ คนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ